ทุกท่านรายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหลืออีก สามสี่ วันก็จะสิ้นเดือนนี้นะ ซึ่งเหตุการณ์การ อากาศก็เปลี่ยนแปลง ขณะนี้ก็มีความเย็นอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา มีลมพัดแรงเป็นช่วงๆ อันนี้ก็คือความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ บางทีก็ร้อน บางทีก็หนาว บางทีก็มีฝนตกลงบ้าง <coughs> สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา นั้นไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ซึ่งเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างนี้ วันนี้อยากจะพาท่านมาศึกษาในประเด็นที่ สืบเนื่องจากเมื่อวานเรารู้แล้วว่าถ้ารู้จักอริยสัจสี่ ชื่อว่าผู้มีตาสมบูรณ์ แล้วก็สามารถไปจนถึงขนาดพ้นจากทุกข์ได้ วันนี้เราจะมาศึกษาในประเด็นที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงการพ้นจากความทุกข์ ทุกคนนั่นแหละ นะไม่จำเป็นที่ว่า จะเป็นคนรวยอย่างเดียวคนดีอย่างเดียวหรือคนเลวอย่างเดียว ก็สามารถพ้นจากทุกข์ได้ถ้าเข้าใจสลัดทิ้งสิ่งที่ไม่ดีแล้วเดินตามทางที่ดี อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยถึงทำให้พ้นจากความทุกข์ พระเจ้าทรงตรัสว่า ผู้ใดไม่เพลินอยู่กับอายตนะทั้งหก ชื่อว่าเป็นผู้พ้นจากทุกข์ อายตนะคือ อะไรอายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจนี้เอง ซึ่งเป็นตัวเชื่อมต่อนำมาซึ่งทุกข์ นะ เช่นญาติโยมทั้งหลาย มีตาใช่ไหมเราก็ต้องเอาไปเชื่อมต่อรูปได้เห็นรูป เนี่ยการดูรูป ไม่ว่าจะเป็นดูลูกดูหลานดู สวนไร่นาดูดอกไม้ดูต้นไม้ดูการละเล่นดูหนังดูพระราชาหรือดู อะไรอื่นๆที่เราเห็นด้วยตาเนี่ย เมื่อดูแล้วมันเกิดธรรมข้อต่อไปคือความพอใจและไม่พอใจ ก็เกิดความเพลิน พอใจก็เพลินไม่พอใจก็เพลินเนี่ย เมื่อไรก็ตามถ้าเราเพลินอยู่กับสิ่งเหล่านี้ที่มาทางตานี่แหละ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่ามันเป็นความทุกข์ ทำไมถึงมันเป็นความทุกข์ในเมื่อสิ่งเหล่านั้นเกิด มีอันพบ กับความวิบัติหรือแตกสลายไปหรือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านว่ามันตายไป หรือมันหายไปมันต้องพลัดพรากจากกันไปเราก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจ นะมันเป็นอย่างนี้แหละ อันเนี้ยเหตุมันมาจากการดู ญาติโยมทั้งหลายดูลูกดูหลาน อ่าอยู่ๆลูกหลานเกิดล้มหายตายจากไปโอ้ยเศร้าโศกเสียใจจากการดูแลอย่างเงี้ย เคยมีบางปี บ้านตระกูลมีลูกอยู่คนเดียวหรือสองคนนะ รักมากก็เลยไปให้ยายเลี้ยงอยู่บ้านนอก นะอยู่ดีๆก็ มีรถวิ่งเข้ามาในบ้านชนลูกหลานตายอย่างนี้ก็มีเห็นไหมฮะ แต่การดูเหล่านี้แหละ พุทธเจ้าทรงตรัสว่าผู้ใดก็ตามเมื่อเพลินอยู่กับการดู เพลินในอารมณ์ยิ่งนักเพลินในการดูนั้นๆนั่นเป็นความทุกข์ที่ตามมา เมื่อเราจะพ้นทุกข์ก็สำรวมนี่แหละ เมื่อเราสำรวมตาแล้วก็ ดูสิ่งที่ควรดูอ่ะไม่ได้หมายความว่าเออไม่ดูเลยงั้นก็หลับตาเลยก็เดินไปเลยไม่ใช่ ก็ดู ที่จะเดินไปข้างหน้าจะก้าวไปข้างหน้าก็ดูว่าสิ่งไหนที่ จะทำให้เราเจ็บป่วยหรือไม่ ให้เรามีตาไว้ดูเพื่อ ความปลอดภัยของกายนี้ความปลอดภัยของเท้านี้อย่างนี้ก็ได้อยู่ แต่ถ้าดูแล้วเกิดความเพลิดเพลินสนุกสนานเหมือนกับลูกหลานเราซึ่งกำลังติด ติดหนังติดเกมติดการ์ตูนติดอะไรสารพัดหมดเลยเห็นไหมฮะ <coughs> มันก็ดูมากๆแล้วมันก็เกิดเป็นความทุกข์เสียหาย ทั้งสติปัญญาทั้งตาทั้งหูทั้งอะไรต่างๆที่มันตามมาเห็นไหมฮะ นี้เราจะพ้นทุกข์พุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า ละความเพลินในการดูก็พ้นทุกข์ ในสมัยก่อนมีเรื่องเล่าใน ในธรรมบท นะพระองค์ทรงตรัสเรื่องสันตติอมาตย์ สันสันตติอมาตย์นี่ไปรบ ไปรบแล้วก็ชนะมา ธรรมชาติของคนทหารเนี่ยเมื่อไปรบไปชนะมาแล้วกลับมาถึงเมืองตัวเองก็ดีใจ ฉลองยิ่งใหญ่จัดงานเต้นรำ เอานางรำมาเต้นรำเจ็ดวันเจ็ดคืนดื่มเหล้าดื่มสุราเมาไม้สนุกสนานเห็นไหมฮะ สันตติอมาตย์นี่ก็เหมือนกันเอานางรำมาแล้วก็ดื่มเหล้าเจ็ดวันเจ็ดคืน ดูนางรำเต้นนางรำเต้นรำไปเต้นรำมาตายต่อหน้าต่อตาก็มี สันตติอมาตย์ได้สติจากการที่นางรำคนนี้เต้นรำที่สุดแล้วก็ชอบมากที่สุด อยู่ๆก็มาล้มตายต่อหน้าต่อตา ก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจจากการที่โอ้โหดูเพลิดเพลินต่อมานางรำตายไปก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจ แล้วก็ทราบว่าต่อมาก็ได้เข้าใจธรรมะได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบัน แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆ อันนี้เหมือนกันขี้เมาแล้วเกิดได้บรรลุธรรมก็มีอยู่นะ <coughs> ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย พระองค์ทรงตรัสว่าผู้ใดก็ตามไม่เพลินกับ ตา นะไม่เพลินกับตาไม่เพลินกับหูได้ยินเสียงก็เช่นกัน ไม่เพลินกับกลิ่นนะคนดมกลิ่นก็โอ้ยต้องกลิ่นนี่หอม กลิ่นนี่เหม็นอย่างเงี้ยเพลินกับการกินนะคือลิ้นรสนี่แหละ รสอย่างนี้อร่อยรสอย่างนั้นไม่อร่อยเพลินอยู่กับกาย สัมผัสอ่อนนุ่มนะอบอุ่น นะอันนี้ก็เพลินเหมือนกัน เพลินอยู่กับใจคือธรรมอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดในอดีตบ้างอนาคตบ้างปัจจุบันบ้าง พระองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยเมื่อไรก็ตามถ้าเราเพลินอยู่กับ <coughs> สิ่งทั้งหกทางนี้ สิ่งนี้มันเป็นทุกข์แต่เมื่อไรก็ตามเราไม่เพลินอยู่กับสิ่งนี้ มันก็จะพ้นทุกข์อันนี้คือความพ้นทุกข์ ก็คือละความเพลินที่มันจะมาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจออกไป พระเจ้าทรงตรัสว่าเราจะทำยังไงให้ละจากสิ่งนี้ถ้ามันจะไปเพลินไปแช่อยู่ ก็หายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆมาอยู่กับลมหายใจนี่แหละก็จะละความเพลินที่มาทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจได้ อันนี้ก็พ้นทุกข์แล้ว แต่เราไม่เข้าใจก็เลยไปแช่มันอยู่เมื่อแช่มันอยู่มันก็เลยไม่พ้นทุกข์ <laughs> อัน การแช่กัน ทำให้มันสยบมัวเมาอยู่มันเป็นภพเป็นชาตินะ พระเจ้าใช้คำว่าเพียงสักว่ารู้ก็พอละอย่าให้มันรู้มาก รู้ว่านี่เป็นรูปรู้ว่านี่เป็นเสียงก็ไม่ต้องไปบอกว่าเสียงดีเสียงไม่ดี ก็เพียงสักว่ารู้ถ้าทำได้อย่างนี้เราก็จะพ้นทุกข์ เพราะจะไม่ไปถูกความคิดที่มาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายไปถึงใจพาเราไปเพลิดเพลินอยู่ตรงนั้น การที่เราเพลิดเพลินสยบมัวเมาอยู่กับสิ่งทั้งหกอย่างนี้ ไม่ว่าจะมาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจนี้พุทธเจ้าทรงตรัสนี่เป็นเหตุแห่งทุกข์เป็นเหตุแห่งนำมาซึ่งความทุกข์ ทรงตรัสไว้เลยว่า <coughs> เหตุเกิดแห่งกรรมก็คือผัสสะ นะเหตุเกิดแห่งทุกข์ก็เกิดมาจากผัสสะนี่แหละ ถ้าเมื่อไรก็ตามผัสสะเข้ามาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆก็เกิดขึ้นมันก็เป็นทุกข์แล้วอย่างเงี้ย อันนี้คือหลักธรรมง่ายๆและธรรมข้อเดียวคือละความเพลิดเพลิน จากสิ่งนั้นๆแต่เมื่อเรามีแล้วเราจะบอกขอมันอย่ามีอย่าได้ยินอย่าได้ก็เป็นไปไม่ได้ มีตาอยู่เห็นก็สักว่าเห็นอย่างเงี้ยเราก็เห็นอยู่บางครั้งเราก็เห็นสักว่าเห็นไม่ได้ ไม่ได้พอใจหรือไม่ได้ไม่พอใจกับสิ่งนั้นถ้าทำได้อย่างนี้อันนี้แหละเราจะพ้นทุกข์ เนี่ยหลักการพ้นทุกข์ของพุทธศาสนาสอนอยู่ตรงนี้ การรู้จักควบคุมกำกับไม่ให้จิต ไปเกาะเกี่ยวอยู่กับสิ่งที่เรามีแล้วเนี่ย มันแช่อยู่นาน แต่เพียงสักว่ารู้สักว่ามี ถ้าทำได้อย่างนี้ทิ้งได้รวดเร็วอย่างนี้ก็พ้นจากทุกข์ จนถึงขนาดที่พระองค์ทรงตรัสว่าผู้ใดก็ตาม <coughs> ทิ้งอารมณ์ที่มาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายไปจนถึงใจได้เร็ว ดุจดังกับพริบตาชื่อว่าภาวนาดีแล้วเห็นไหม ทรงยกตัวอย่างเช่น ภาวนามาดีไม่ดีเช่นพระองค์ทรงยกตัวอย่างเหมือน ตั้งกระทะ เหล็กเนี่ยบนไฟแดง แล้วก็หยดน้ำลงไป น้ำมันจะแห้งปั๊บเลย ผู้เจ้านี่ก็ภาวนาดีอยู่นะแต่ก็ยังยังไม่ดีอุปมาเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัวเห็นไหม แล้วก็ค่อยหลดลงไปก็ดีอยู่แต่พระองค์ทรงตรัสว่าผู้ใดก็ตามทิ้งอารมณ์ที่มาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจได้เร็วดุจดังกับพริบตา อันนี้ภาวนาดีแล้ว อันนี้คือการวัดสอบภาวนา แล้วก็ทำให้เราพ้นจากความทุกข์ มันเป็นอย่างนี้นะก็โยมก็สังเกตดูคนแก่คนเฒ่า ตาก็ไม่ดีหูก็ไม่ดีมันก็ไม่อยากดูไม่อยากฟังแล้ว มันเป็นอย่างนี้นะ เราเหมือนกันเมื่อมีตามีหูอะไรดีอยู่แต่เราก็ฟังด้วยด้วยเหตุด้วยผลอย่าไปเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งที่มันมี เมื่อสิ่งมันมีแล้วเราจะบอกขอมันจะมีก็เป็นไปไม่ได้เพราะกายนี้เป็นกรรมเก่าเมื่อจะทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยกายนี้ แต่เราเข้าใจใช้กายนี้เป็นเหมือนพ่วงแพใช้กายนี้เพื่อ เพิ่มพูนกุศลเพิ่มพูนความเพียรที่จะขัดเกลาจิตเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว การที่เราบีบบังคับจิตของเราไม่ให้ไปคิดในเรื่องไม่ดี ไม่ให้พูดในเรื่องไม่ดีไม่ให้กายไปทำในเรื่องไม่ดีมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเป็นการบำเพ็ญตบะ และเป็นไปเพื่อความเพียรที่ดี ส่วนมากคนทั้งหลายจะปล่อยไหลไปตามความรู้สึก นะทางจิตทางวาจาทางกายเนี่ยไปในทางไม่ดีที่เป็นอกุศลกรรมอย่างเงี้ย องค์ทรงตรัสว่ากามนี่แหละเป็นไปเพื่อ เพื่อความโลภความโกรธความหลงความโกรธความหลงเพราะกามคุณห้ามันมีอาหารของเขาก็คือโลภโกรธหลงนั่นเองอย่างเงี้ย แต่เมื่อเรารู้จักบีบบังคับจิตใจของตนเองให้ออกจากกามตัวนี้แล้วมาอยู่ส่วนที่เป็นกุศล กามคือพอใจอยู่พอใจในฌานพอใจในการออกบวชพอใจในการไม่คิดพยาบาทพอใจในการไม่คิดเบียดเบียนอันนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นกุศลเป็นไปเพื่อความดีอย่างเงี้ย อันเราก็จะพบกับความสุขแล้วก็พ้นจากความทุกข์ เป็นไหนๆกรรมไหนๆก็ตามย่อมไม่ ละไม่ขาดด้วยการผูกเวรจองเวรแต่เวรไหนๆก็ตามย่อมละได้ ขาดได้ด้วยการไม่ผูกเวรไม่จองเวร เหมือนนักรบอะเราเห็นประเทศเขารบกันไม่มีการรบไหนๆหรอกที่ จะเอาชนะด้วยการ <coughs> รบรากันแต่พุทธเจ้าทรงตรัสว่า ย่อมชนะด้วยการไม่ผูกเวรไม่จองเวร อันนี้เป็นสิ่งที่ดี กับเราทั้งหลายเมื่อเข้าใจในหลักธรรมอย่างนี้แล้วก็เห็นเห็นอะไรก็ตามโยม เราเห็นมาห้าสิบหกสิบปีแล้วมันก็เท่านี้แหละ จะดูหนังดูละครก็เป็นเรื่องเก่าเป็นเรื่องอดีตเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น เราจะเห็นลูกเห็นหลานเห็นใครๆก็ตามที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ในที่สุดมันก็เห็นระยะหนึ่งในที่สุดก็จะไม่เห็นต่อไป จะเห็นพ่อเห็นแม่เราก็ตามในที่สุดพ่อแม่ก็ต้องตายจากเราไป แต่ทำยังไงเราจะทำให้ความเห็นนั้นไม่เกิดเป็นธรรมที่เป็นโลภะความโลภอยากได้โทสะความโกรธไม่พอใจเนี่ย โมหะคือความหลงและเข้าใจตามหลักธรรมอ๋อธรรมชาติของตาก็ทำให้เราเห็น มีตาเป็นเหตุที่เกิดที่เหตุ มีตาเป็นเหตุเป็นธรรมที่เป็นเหตุแล้วธรรมที่จะมาเหตุเป็นเหตุจากตาก็คือ พอใจไม่พอใจจากการเห็นมันก็จะตามมาแต่เมื่อเราสำรวม ก็เห็นอยู่สักว่าเห็นก็ไม่ได้ มีตัวตนบุคคลเราเขาหรือความพอใจไปอยู่ตรงนั้นความทุกข์ก็จะพ้นนั่นเอง คามานิไปถามพระพุทธเจ้าว่าจะทำยังไงให้พ้นจากทุกข์ นะที่เราได้ประสบทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจนี้ พระเจ้าก็วางความพอใจในสิ่งที่เราเห็น ในสิ่งที่เราได้ยินและสิ่งที่เราดมกลิ่นสิ่งที่เราได้ลิ้มรส และสิ่งที่เราได้สัมผัสและคือสิ่งที่เรา ได้ได้นึกคิดก็วางความพอใจตัวนี้เราก็พ้นทุกข์ มันมันมันอยู่ตรงนี้แหละละความพอใจวางความพอใจในสิ่งที่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็พ้นทุกข์ แต่ถ้ามันพอใจมันก็ไม่พ้นทุกข์มันก็อยากได้อยากมีอยากเป็นเหมือนเด็กน้อยอยากกินขนมอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้กินมากมายอะไรหรอกก็อยากอยากไปงั้นแหละนะ เหมือนกันถ้าเราเข้าใจหลักธรรมอย่างนี้อันนี้แหละเป็นธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ เรามีอะไรเรายึดถืออะไรมันเป็นทุกข์เมื่อไหร่ก็ตามเราปล่อยเราวางสิ่งที่เรามีเราเป็นเราจะพ้นทุกข์มันเป็นอย่างนี้ เพราะสิ่งทั้งหลายมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปไม่มีอะไรยั่งยืนถาวร เข้าใจหลักธรรมอย่างเนี้ยมันเพียงพอแล้วทำหน้าที่ของเราที่มีอยู่ ด้วยจิตที่ มีธรรมะไปด้วยก็ได้รับความสุขแล้วสำหรับผู้อยู่ครองเรือน มีทานไปด้วยมีการศึกษาธรรมะไปด้วยมีการบีบบังคับจิตใจของตัวเองไปด้วย เราจะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายไม่มีอะไรที่จะเป็นกลไกควบคุมบังคับว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องไปอย่างนั้นอย่างเดียวไม่เป็นไปอย่างอื่น เป็นไปไม่ได้เพราะทุกคนนั้น ตกอยู่ในสภาพสภาวะอันเดียวกันคือเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมไปเป็นอย่างอื่นไม่ไม่ได้ตั้งอยู่นาน ชีวิตการค้าขายอาชีพมันก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ไม่มียั่งยืนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นช่วงเป็นยุคเป็นสมัยก็เป็นอย่างนี้ เหมือนอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นก็เป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย ก็วางความพอใจออกไปในสิ่งเหล่านั้นเหล่านั้นเราก็จะพ้นทุกข์ เมื่อเราวางความพอใจแล้วพระเจ้าสอนให้อยู่ไหนอยู่กับลมหายใจนั่นแหละ เห็นโลกนี้ที่ได้มาเกิดโอ้เป็นบุญหนอที่เราได้พบคำสอนพุทธศาสนาเป็นบุญหนอที่เรา เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมีโภคทรัพย์มีโอกาสได้ให้ทาน และมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมก็ยิ่งสุดยอดเลยนะ ก็ขอโมทนากับท่านที่โพสต์เข้ามาวันนี้มี ทั้งหมดหกท่านด้วยกัน นะขอให้ท่านทั้งหลาย ศึกษาให้เข้าใจแล้วก็วางความเพลินความพอใจในสิ่งต่างๆที่จะมาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจออกไปได้ เพียงสักว่ารู้เพียงสักว่าทราบโยมก็จะไม่ทุกข์ หรือจะพ้นจากทุกข์เลย แต่ถ้าเรารู้เราทราบแล้วยึดถือว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้อง เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเรานั่นจะเกิดความทุกข์เพราะว่าสิ่งเหล่านั้น จะนำมาซึ่งความพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว ขอโมทนาขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญด้วยธรรม ขอเจริญพร